เลยทัก เซฮายทุกคนนะใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมเชียร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ กดติดตามกันด้วยเด้อ เอาเลยฮะ เอ้าแล้วตรงนี้ฮะน้องแบงค์เก็บไปอีกหนึ่งครับปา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 บโอ้ยซ้ำศพครับซ้ำศพอย่าลืมซ้ำศพเออ ดีดี ดีมากดีมากเออซ้ำศพครับเออดีดีแกทำตามถูกต้อง เอาวะแล้วตรงนี้ลูดกันแล้วก็ปามีดดีจับจับจับ จับจับจับโอ้ยโอ้ยต้องต้องหนีก่อนต้องหนีก่อนโอ้ยแล้วโดนนะโอ้โหแบบบูแบบบูซ้ำศพเร็วแบบบูแบบบูเออ เออเอาเรื่องหาบอกเรื่องหา เดี๋ยวตรงนี้ลูดนะโอ้โหลูดไม่โดนลูดลูดอืมลูดลูด ลูดแล้วเรียบร้อยอ่ะโอ้โห ซ้ำศพซ้ำศพอย่าลืมซ้ำศพลืมซ้ำศพด้วย <laughs> ซ้ำเปล่าซ้ำเปล่า โอ้โหคนดีซะอีกครับแม่เออ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะเป็นคนดี เออเอาเราลูดไปฮะเออแล้วไงสุดหล่อ สุดหล่อซ้ำเปล่า สุดหล่อบอกโอ้ไม่ซ้ำสุดหล่อเป็นคนดีครับ สุดหล่อไม่ซ้ำศพ ดีมาก ซ้ำซ้ำไหมซ้ำไหมซ้ำสักหน่อยหนึ่ง <laughs> โฮลิซอนเก็บไปหนึ่งฮะอืมอืม ลูดปืน เออแล้วลูดปืนเออแล้วเรียบร้อยฮะยังไงสลัน สามเบา คนดี คนดีหรือเปล่าสลัน <laughs> โอ้โหเข้าหัวสลันบอกผมเป็นคนดีพี่โอ้โหสลันเป็นคนดีว่ะ วิ่งเข้ามาแล้ว โอ้โอ้โอ้ใจเย็นน้องใบบู้เว้ยเว้ย ใจเย็นจ้าเคี้ย น้องแบงค์โดนน้องแบงค์โดนแล้วไอ้ปาโดนอีกเอา
Kill.
ซ้ำศพหรือเปล่าซ้ำศพซ้ำศพซ้ำไหม ซ้ำศพไหม โอ้โหไม่ซ้ำว่ะซาลาเปา ซาลาเปาไม่ซ้ำศพฮะนี่ไงแต่ซาลาเปาจะโดนเขาซ้ำศพ <laughs> ไอ้เหี้ย ซ้ำศพเออ <laughs> นี่ไงล่ะไม่ยอมซ้ำใช่ไหมนี่ไงเออเป็นไงไอ้เหี้ยนี่เล่นหมดอะไรกันเนี่ย <laughs> เฮ้ยแบงค์มาไงอ่ะ แบงค์ซ้ำศพแบบแบงค์ซ้ำศพเปล่าซ้ำศพเปล่า โอ้โหแบงค์เอาว่ะ เอ้ยแบงค์ต้องซ้ำศพคืนแล้วแหละเออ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 เหี้ยนี่ไงซ้ำศพนี่ไง เออเอาว่ะเออ เฮ้ยห้องเหลี่ยมอ่ะ เหลี่ยมกันอ่ะ
Kill.
เออ super kill พี่แบงค์ซ้ำให้แน่เออซ้ำศพนะ จะได้มีตี้ ตี้แบบแล้วก็ต้องแต่งตัวเหมือนกันด้วยนะเว้ยไอ้ชิบหายไอ้พวกตี้ support ตี้อะไรนะแต่งตัวให้คล้ายๆกันด้วยนะ เพื่อเป็นเอาโอ้โหเอา เอายังไงเอา น้องลาซี่ อืมน้องลาซี่ฮะ ยังไงน้องลาซี่วิ่งอ้อมแล้วก็กระโดดลงมาฮะ มันไปแล้วเขาไปนู่นแล้วเนี่ย เออเขาไปเออเออเออ น้องจิวยังไงน้องจิวกระโดดมาจังหวะนี้อืม อืม โอ้เอาซ้ำศพซ้ำศพเออ very good very good อืมอ่ะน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 ะก่อนตายมีซ้ำศพจะด้วยเรียบร้อย